ค่ะสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้เป็นปีเก่าวันสุดท้ายนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูอาหารนะคะ สวัสดีปีเก่านี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ คอหมูย่างนะคะ แล้วก็หมูปิ้งค่ะให้ดูทีอย่างนะคะ คอหมูย่างนะคะ คอหมูปิ้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีผักต้มนะคะ ผักอะไรมารวมกันหมดเลยค่ะ ผักต้มนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น ขนมนะคะ ขนมรังผึ้งนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูนะคะ เมนูสวัสดีปีเก่านะคะต้อนรับปีใหม่นะคะ คุยกันไปยาวๆเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ กิน นี่นะคะขอใช้มือนะคะ ขอใช้มือนะ กินง่ายหน่อยนะ นี่หมูปิ้งนะคะ ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่คอหมูย่างนะคะไอ้นี่หมูปิ้งนะคะ เราก็กินก่อนนะจิ้มนี่ค่ะอร่อยนะ หน่อไม้ต้ม ลงอีกนิดนึงนะคะ เอาหมูปิ้งอยู่ตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมคะ เนี่ยข้าวเหนียวขนม ผักต้มแค่นี้ก็อิ่มสบายแล้วค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ปีใหม่นี่นะคะ วันที่31อยู่บ้านนะคะ ก็จะสวดมนต์ข้ามคืนนะคะจะเริ่มสวดมนต์นี่ก็ประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งอะไรนี่นะคะ ข้าม นี่ก็มาแล้วมาสวดมนต์ด้วยกันเนาะ น้ำจิ้มอันนี้อร่อยค่ะ เอาผักในบ้านหมดเลยนะคะ ที่แบบว่านานแล้วเราก็มาต้มนะคะจิ้มน้ำจิ้มนี่นะคะ อร่อย อร่อยมาก อันนี้ติด ปีใหม่ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ มีเฮงๆรวยๆนะคะ หรือว่ามีสิ่งดีเข้ามาเนาะ จิ้มน้ำจิ้มนี่อร่อยไหมอร่อย คุยกันยาวๆเลยนะคะ จะปีใหม่แล้วช่วงนี้ สิ้นปีก็ซื้อของมากินให้อิ่มเลย อยู่บ้าน สวดมนต์
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้
สวดและมีความสุขนะคะ
นานหัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลาน
ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย ค่ะ
นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
เยอะเลยค่ะมากินกันค่ะ ข้าวเหนียวอยู่นี่ นี่ค่ะข้าวเหนียว จิ้มนี่น้ำจิ้ม สุดยอดสุดฮิต สุดฮิตเลยค่ะ น้ำจิ้มอร่อย ขอหาที่ทิ้งนะคะ นี่ค่ะอย่างดิบนะคะถั่วพูอย่างดิบ เอาใกล้ๆหน่อย อร่อย ขอดึงออกนะคะ ทีนี้จะเข้าดาวที่บ้าน เขาดาวด้วยการสวดมนต์ บทสวดนะ บทที่จะสวดนี่นะคะก็เป็น บทสวดพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์นะคะพระรัตนตรัยก่อนแล้วก็ เราก็มาสวดนะคะ องค์นะคะสมเด็จ ชินบัญชรนะคะ ไตรสรณคมนะคะพอหงนะจะสวดในข้ามคืนนะคะจะสวดเองนะคะเพราะข้างหลังบ้านนะคะก็เป็นวัดพอเที่ยงคืนเขาจะตีระฆังเหมือนเราไม่ต้องไปวัดหรอกเราอยู่ที่บ้านเราเนี่ยเราก็สวดนะคะ แล้วก็สวดพระไตรปิฎกนะคะบทยาวนะคะสวดพระไตรปิฎกนะคะ จะเริ่มเลยอาบน้ำอาบท่าอะไรนะคะก็ไปนั่งหิ้งพระ แล้วจะมีสิ่งนะคะจะเล่าให้ฟัง พอเราสวดไปแล้วจะเหมือนก็มีอะไรเนี่ยนะคะเหมือนวูบวูบวูบในตัวเราเลยนะคะ คล้ายๆมีคนมาสวดมานั่งสวดกับเราเนี่ยแหละ เขาก็อยากรับบุญเหมือนเราเนาะ รับบุญในการสวดมนต์นะ นี่มะเขือต้มนะคะ ผัก วันนี้จะเป็นคลิปยาวหน่อยนะคะ คลิปยาววันสิ้น เมนูอาหารสิ้นปีขอเป็นคลิปยาว นี่แหละเลี้ยงตัวเองนะคะ สุขสันต์วันปีเก่า ก่อนจะถึงปีใหม่มาสุขสันต์กินคอหมูย่างก่อน อร่อยมากมาก กินกับผัก ผักต้ม กินขนมมีขนมรังผึ้งเนี่ยชอบเอาขนมไปที่หลังเราต้องกินนี่ก่อน มากินกันกินกันนะคะ ก็ สิ้นปีนี้ก็จะ สิ้นปีนี้พยายามจะคอมเมนต์ของเพื่อนให้หมดในสิ้นปีนี้ เพราะว่า ทุกคนนะคะเพราะว่าเราดูคลิปให้เพื่อนที3คลิป คนหนึ่งต่อ3รับรองเกิน5 นาทีทุกคนนะคะ รับรองเพราะเป็นของฝันนะคะ วันปีใหม่นะคะดูคลิปให้เพื่อนเยอะๆนะคะ ของเราจะได้เท่าไหร่ไม่สำคัญ ขอคืนกำไรนะคะให้กับเพื่อนที่คอยดูคลิปของเรานะคะ จะดูคลิปค่ะ 30ไม่งั้นก็เจาะลึกนะคะ คนไหนที่เคยดูมาแล้วว่าวันนี้ไม่ได้ทำคลิปจะเจาะลึกนะคะเข้าไปดูนะคะ ตรงที่เราไม่เคยดูนะคะปีไหนปี1 ปี 2 ปีนะคะก็จะเจาะไปให้ดูนะคะเราจะเข้าไปดูนะคะของเก่าๆให้ค่ะนี่แหละค่ะ เขาบอกว่ารักเพื่อนต้องช่วยกัน นี่แหละค่ะรัก ช่วยดูค่ะ แต่ว่าเราจะดูช่วงตอนที่มาทำงานอะไรในบ้านเราเสร็จแล้วทำงานเยอะเหลือจากนั้นเรานั่งจากคอมเลยนะคะคอมเลยนั่งยาวเลยค่ะดูยาวเลย นั่งไปนั่งมาก็ สับผงกนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ ชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่ความสุขนะคะปีใหม่แล้วนะคะนี่สิ้นปีนะคะ พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ปีหน้าเนี่ย ปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมหวังปรารถนาทุกประการนะคะ จะเดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้มีสิ่งดีๆนะคะ เข้ามา ในครอบครัวหรือครัวเรือนของท่านนะคะ ก็บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ ขอให้ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ในปีหน้าอีกนะคะ